สัตว์ประเสริฐที่เราเรียกว่าเป็นมนุษย์เนี่ยมันเหนือกว่าสัตว์ชนิดอื่นเพราะอีสมองก้อนสติปัญญานี่แหละ ที่มันสามารถเรียนรู้ได้ซึ่งแมวอ่ะแมวกับหมาอย่างเงี้ยสมองก้อนเนี้ยใหญ่ดังนั้นไม่แปลกที่มันจะฝึกได้สมองหมาแมวมันถึงฝึกไปเอ่อไปจับหนูได้ฝึกไปจับยาเสพติดได้แต่เราใช้สมองของปลาไปจับจับยาเสพติดได้ไหมเอายาเสพติดไปซ่อนใน เอ่อใต้สะพานปลาข้างข้างในบ่อปลาดิสะพานปลานึกออกปะที่เป็นเหมือนเป็นเป็นสะพานแบบตกแต่งตู้ปลาถ้าเราเอายาเสพติดไปซ่อนไว้ให้ปลาฝึกฝึกจับยาเสพติด เข้าใจปะ มันจะเข้าใจเราไหมไม่มันจะฟังภาษาไม่ได้ด้วยอีกนึกออกปะเพราะสมองก้อนสติปัญญามันน้อยมันเล็กมากดังนั้นมันฟังภาษาเราไม่ได้เลยไม่รู้เลยดังนั้นมันก็มีแต่กินอย่างเดียวพอไปเจออุ๊ยยาบ้าเหรออ๋อนึกว่าอาหารกินจุ๊บเข้าไปเพราะสมองสัญชาตญาณมันรู้อย่างเดียวว่ามึงต้องกินเพื่อเอาตัวรอด มึงต้องหายใจเพื่อเอาตัวรอดแค่นั้นเลยดังนั้นตื่นมามันก็แค่นั้นใช้ชีวิตอยู่แค่นั้นดังนั้นเราอะเหนือกว่าปลาอีกดังนั้นเราอย่าเกิดมาเพื่อเสียชาติเกิดกินขี้ปี้นอนแล้วก็ตายไปเสียชาติเกิดนะคะเราลองศึกษาเรื่องเกี่ยวกับธรรมชาติธรรมชาติคือธรรมะนั่นเองนะคะไม่เกี่ยวกับศาสนาไม่เกี่ยวกับศาสนาเพราะธรรมชาติมันคือเรื่องของทุกศาสนานะคะแล้วเอาเข้าจริงๆถ้าคุณศึกษาทุกศาสนามันมีแกนกลางเดียวกันเว้ยจริงๆมันมีแกนกลางเดียวกันเป๊ะเลยเป๊ะเป๊ะเลยเท่านั้นแหละใครที่สนใจจะเรียนก็ทักเข้าไปใน ไลน์ แอดนี้นะคะหรืออยากจะปรึกษาอะไรก็ทักเข้ามานะทักเข้ามาได้เลยนะอยากจะปลดล็อกความเป็นตัวเองรู้สึกว่ามันติดอะไรก็ไม่รู้หรืออยากจะมาเรียนเพิ่มนะคะเข้ามาได้เลยนะคะ